วันนี้แนะนำวิธีการเปิดใช้งานระบบก๊าซหุงต้มนะคะ หรือเรียกว่าแก๊สก็ได้ค่ะ วิธีการที่หนึ่งนะคะ เปิดวาล์วเข้ากับท่อร้านนะคะ แล้วก็เปิดระบบแจ้งเตือนที่ปุ่ม on นะคะ ตามหัวข้อนี้นะคะ เสร็จแล้วเชิญด้านในค่ะ เปิดวาล์วตัวนี้นะคะ หมุนลงนิดเดียวนะคะ นิดเดียวก็พอ อันนี้นะคะคือการใช้งานเปิดใช้งานนะคะ ปิดการใช้งานนะคะ ก็แค่ปิดวาล์วตัวนี้นะคะ ปิดวาล์วตัวนี้ แล้วก็ไปที่ห้องตู้ควบคุม ให้ปิดที่ปุ่ม off ค่ะ แล้วก็ปิดแก๊ส อันนี้คือวิธีปิด เซ็นเซอร์ตรวจจับตรงนี้ครับ มาเข้ามาใกล้ๆ ตัวนี้เป็นแก๊ส detector ดูดจับเนาะ สมมุติสมมุติมีแก๊สรั่วเนาะ แต่มันต้องมีปริมาณหนาแน่นเพียงพอจนกว่าจะดูดจับ กรณีที่ตอนเนี้ยมีความหนาแน่นของแก๊สเนี่ย ไอตัว detector ตัวเนี้ย มันจะส่งเสียงร้อง alarm ไปที่ตู้ตรงนู้น แล้วก็ในร้านก็จะได้ยินด้วย วิธีการแรกที่หนูต้องทำนะคะ ก็คือปิดปิดนี่ก่อน แล้วก็ไปปิดที่ระบบไอตรงวาล์ววาล์วที่เราปิดทุกวัน เสร็จแล้วของหนูมีอะไรที่ที่ใช้งานอยู่ไฟฟ้าเปิดอยู่ไม่ต้องปิดนะคะ อะไรปิดอยู่ไม่ต้องเปิด หนูใช้ของที่อยู่ใกล้ตัว พัดระบายกลิ่นออกไป พัดออกไป อ่า แก๊สพวกนี้ถ้าหนาแน่นไม่เพียงพอมันจะไม่ติดไฟนะคะ แล้วก็สมมุติ แก๊สรั่วตรงบริเวณตรงตรงข้อต่อต่างๆ หนูเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็คลุม แล้วก็ปิด ปิดวาล์วอย่างนี้ อ่า เพราะฉะนั้นมันจะปลอดภัยมากๆกับมือของหนู วิธีการปิดแก๊สที่ดี หยุดการรั่วไหลที่ดีที่สุดคือปิดวาล์วนะคะ ส่วน alarm ที่เตือน alarm ที่เตือนจะมีตรงด้านนอกนะคะ ตัวตัว buzzer ตัวนี้เป็นตัว alarm เตือนว่าตรวจพบความผิดปกติ อาจจะมีแก๊สรั่วนะคะ ถ้ามันมีเสียงร้อง โทรไปที่เบอร์ส่วนกลางนี้เลยนะคะ แล้วก็กด reset หนึ่งทีหนึ่ง ถ้าระบบปกติ เสียง alarm จะเตือนก็จะหยุดไป คือความหนาแน่นของแก๊สหมดไปแล้ว อย่างที่พี่บอกว่ามีอะไรใกล้เคียงก็ไม่กวาดก็ได้ พัดก็ได้ พัดออกไปจากตรงตรงนั้นนะคะ แล้วก็โทรแจ้งฝ่ายอาคารทันทีนะคะ แต่เบื้องต้นอย่าใช้น้ำอย่าใช้น้ำดับในตัวที่เป็นไฟนะคะ โอเค เท่านี้ก็จะเป็นการใช้งานที่ปลอดภัย